สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องมายาวีพลังชีวิต ช่องที่จะนำพาให้คุณได้ตื่นรู้กับพลังของชีวิต และนำพลังของชีวิต มาใช้ในการขับเคลื่อนให้ชีวิตของเรานั้น มีความสุขมีความสำเร็จ ชีวิตของคนเรานั้น ต่างก็มีการทำบุญทำบาปคละเคล้ากันไป ไม่มีใครที่ไม่เคยทำบาป และคิดว่าคงไม่มีใครที่ไม่เคยทำบุญ จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ยามใดที่ผลกรรมชั่วส่งผลเกิดวิบากกรรมชีวิตเราก็จะมีความเดือดร้อน ทำอะไรก็ดูจะเจอแต่อุปสรรคปัญหาไปซะหมด แต่ช่วงใดถ้าเกิดผลกรรมดีตอบสนองชีวิตเราช่วงนั้นก็จะรู้สึกว่าราบรื่นขึ้น ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ ตลอดไป มีดีเจ็ดปี มีร้ายสามปี มีดีสองปี มีร้ายห้าปี วนเวียนเป็นวัฏจักรไปอย่างนี้ ทีนี้เมื่อเราเจอวิบากกรรมนั้น ทุกคนต่างก็มีความทุกข์ ปรารถนาที่จะผ่านช่วงเวลานั้นไปให้เร็วที่สุด จะทำอย่างไรเจ้ากรรมนายเวรถึงจะรีบอโหสิกรรมให้เรา ซึ่งแอดได้รวบรวมมาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำมา มีทั้งหมด สิบ ข้อ ซึ่งเราสามารถที่จะนำเอาไปใช้ เพื่อที่จะช่วยลดเวรลดกรรม ให้เรานั้นได้ผ่านอุปสรรคไปได้เร็วขึ้น จริงๆแล้วกรรมเวรนั้นลดไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบา ได้ด้วยการที่ทำความดีและอุทิศบุญ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับเทวดาประจำตัว ให้กับสรรพวิญญาณ บรรพบุรุษทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ซึ่งจะได้ผลช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับกรรมหนาหรือกรรมหนักของแต่ละบุคคล บางคนอาจจะเห็นผลเร็ว บางคนก็อาจจะเห็นผลช้าต่างกันไป บุญที่จะนำมาแนะนำต่อไปนี้เป็นบุญที่ช่วยให้เจ้ากรรมนายเวรเขามีความอยากจะอโหสิกรรมให้เราได้เร็วขึ้น นำวิธีการนี้ไปใช้นะคะ ข้อหนึ่ง ให้ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ การทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์จะช่วยให้เทวดาให้คนมาช่วยเหลือเรา จะช่วยในเรื่องการงานการเงินเรื่องสุขภาพ ถือว่าเป็นมหากุศลเลยนะคะ แล้วทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเราจะทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ได้อย่างไร ให้คุณไป search เน็ตดูเลย โรงพยาบาลสงฆ์นะคะ เราสามารถที่จะโอนเงินไปทำบุญได้ มีน้อยทำน้อยได้ ตามกำลังเรา ไอ้คำว่าทำตามกำลังศรัทธานั้น เราอย่าไปอย่าไปถึงขนาดนั้น คือเอาเอาตามกำลังเงินของเราศรัทธาน่ะแอดรู้ว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านน่ะมีกำลังศรัทธาเยอะ เพราะทุกคนส่วนมากจะศรัทธาในบุญ แต่เราเอาตามกำลังเงินของเรา อย่าให้ตัวเราเดือดร้อน เดือนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยทำไปค่ะ โอนไปเลยทำบุญไปเลย นี่คือสิ่งที่จะช่วยให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้นค่ะ ทำอย่างไรเจ้ากรรมนายเวรเขาถึงจะ อโหสิกรรมให้ ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วเขาจะอโหสิกรรมให้เราเลยนะคะ เพราะว่าการที่จะเอาชนะใจใครสักคนนี้ วิญญาณสักวิญญาณที่เขาแค้นเราเน่ะ เราจะต้องหมั่นทำบ่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปอยู่นั่นแหละค่ะทำจนกว่าเขาจะใจอ่อน นี่คือเคส บางคนบอกว่าก็ทำไปแล้วอุทิศให้ไปแล้วก็ไม่เห็นชีวิตดีขึ้น ก็คุณทำบ่อยหรือยัง มันเปรียบเทียบมัน balance กันกับสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณหรือไม่ เพราะฉะนั้นอย่าลดความพยายามจงจงทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปทุกเวลาที่มีโอกาส ไม่ต้องทำเยอะจนตัวเองเดือดร้อน แต่คุณก็ต้องทำค่ะ และที่สำคัญ คุณต้องคุณต้องมีความตั้งใจที่จะทำจริงๆด้วย ไม่ใช่ว่าทำส่งๆไป เขาไม่ได้รู้สึก คุณไม่รู้สึก เขาก็ไม่รู้สึก ในเมื่อคุณไม่รู้สึก เขาจะไปรู้สึกกับคุณได้อย่างไร กระแสจิตมันบิดเบือนกันไม่ได้ วิญญาณเขารับรู้ด้วยกระแสจิต ไม่ได้รับรู้ด้วยคำพูดนะคะ คุณจะพูดดีแค่ไหน แต่จิตของคุณไม่ดี เขาก็รับรู้ได้ว่าคุณนั้นไม่ได้มีความคิดดี ดังนั้นปรับจิตของคุณด้วยค่ะ ข้อสอง ซ่อมเคหสถาน ศาสนสถาน อย่างเช่น ซ่อมเมรุเผาศพ ซ่อมศาลาการประเรียน ทำความสะอาดห้องน้ำ หรือ ช่วยทนุบำรุงซ่อมแซมสาธารณประโยชน์ เช่น ถนนหนทางไปช่วยเขาซ่อมแซม ทำฝายกั้นน้ำไปช่วยทำ สิ่งเหล่านี้มันเป็นการทำด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเรา มันเป็นความเหนื่อย มันเป็นความตั้งใจจริง เมื่อเราได้ออกแรงไป มันแสดงถึงความตั้งใจจริง มันมีผลมากมากกว่าการที่เราจะเอาเงินไปให้อีก ออกแรง มันเป็นสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้ถึงความตั้งใจ เขาเห็นว่าเราเหนื่อย เห็นสิ่งที่เราตั้งใจ เขาก็จะใจอ่อน เขาก็จะรู้สึกซาบซึ้งถึงความตั้งใจจริงของเรา นี่ออกแรงนะคะ ยังไม่ได้หมายถึงออกเงินนะ ไปช่วยเลยค่ะ เจอห้องน้ำทำความสะอาดห้องน้ำ ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดวัด ไปทำความสะอาดโน่นนี่นั่น นี่ทำเลยค่ะ ข้อสาม เอาแรงช่วยงานบุญใหญ่ๆ เช่น งานหล่อพระ งานกฐิน งานผ้าป่า งานยกช่อฟ้า งานใหญ่ๆในทางพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการยกโต๊ะ ยกเก้าอี้ กางเต็นท์ ล้างห้องน้ำ เก็บผัก หั่นผัก ทำกับข้าว ล้างถ้วย ล้างชาม ทำความสะอาดกวาดลานวัด งานที่เป็นงานบุญใหญ่ๆ ไปช่วยเขาทำค่ะ มีโอกาสทำให้รีบทำ นี่เป็นการทำบุญที่จะส่งผลให้เจ้ากรรมนายเวรเขาอโหสิกรรมให้เราทุกครั้งนะคะ ที่เราทำ แอดจะบอกว่าทุกครั้งที่เราทำเรากำลังทำอยู่เนี่ย เคล็ดลับก็คือเมื่อเราทำอยู่จิตของเรานั้นกำลังมีความสุขกำลังเป็นกุศลน่ะ ให้เราคิดตั้งสติส่งกระแสจิตอุทิศให้เขา อุทิศให้เขาในขณะนั้นเลยค่ะ อุทิศเลย อุทิศให้เขาบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำ กวาดบ้านล้างถ้วยล้างชามอะไรก็ตาม อุทิศข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า หรือเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังส่งผลต่อวิบากกรรมของข้าพเจ้า อุทิศให้เขาเลยณเวลานั้นเลย ข้อสี่ ปล่อยปลามากกว่าอายุของเราหนึ่งตัว หรือปล่อยหอยหกกิโล หรือปล่อยทั้งสองอย่าง ปล่อยทั้งสองอย่างได้ยิ่งดีค่ะ เสมือนเรานั้นไปต่ออายุของเราคือทำไมจะต้องเกินไปหนึ่งตัว เพราะเป็นการต่ออายุของเราไปอีกหนึ่ง หนึ่งปีนั่นเอง ให้ชีวิตเรานั้นได้ยืดยาวอายุยืนไปนั่นเอง และข้อห้า อันนี้เป็นเคล็ดเลยคือ ถ้าคุณปล่อยปลาที่จำศีลได้ ปล่อยหอยที่จำศีลได้ ปล่อยเต่าที่จำศีลได้ยิ่งดี ปลาที่จำศีลคืออะไร อย่างปลาช่อน เขาจะจำศีลอยู่ในรู อยู่ในรู เวลาที่น้ำลด เขาจะอยู่ในรู แล้วเขาก็จะมีลักษณะหัวโตๆ ตัวเรียวๆ ส่วนหอยนั้น เขาจะฝังตัวอยู่ในดิน ปลาที่จำศีล หอยที่จำศีลเนี้ย ถ้าเราได้ปล่อยเขาจะ เราจะได้บุญมาก ได้อานิสงส์มาก จะกี่ตัวก็ช่าง อันนี้ไม่กำหนด เพราะว่าเราไม่สามารถจะกำหนดได้ ถ้ามีโอกาสเจอ เห็นหัวโตๆ ตัวเรียวๆ ซื้อไปปล่อยเลยค่ะ และเต่านะคะ เต่าที่เราเห็นเดินเดินเนี่ย เต่านี่ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนมาก และเผลอๆเต่าบางตัวนะคะ ท่านบอกว่าเขากำลังเดินธุดงค์นะ ที่เขากำลังเดินเดินอยู่ เผลอๆเต่าบางตัวอาจจะเป็นพระโพธิสัตว์ ที่กำลังรอการมาเกิดเป็นมนุษย์ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ทำบุญปล่อยเต่า อานิสงส์ก็จะมาก ซึ่งอานิสงส์นี้เรารีบอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเราในเวลาที่เราปล่อยนั้นเลย เคสสำคัญคือต้องรีบอุทิศ อุทิศในขณะที่เราปล่อย เจ้ากรรมนายเวรเขาจะได้รับผลบุญกับเราอย่างเต็มที่ค่ะ ข้อหก เป็นเจ้าภาพงานบวชพระ คือถ้าเราได้รับโอกาสถูกเชิญไปงานบวช อย่าไปแค่ซอง ให้เราเอาตัวของเราไปช่วยงานด้วย ยิ่งช่วยงานตลอดงานเรายิ่งได้บุญ นั่นเท่ากับว่าเราเป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพอย่างเต็มตัว ไปช่วยงานหยิบจับโน่นนี่นั่น แล้วไปบวชกับเขา ไปแห่กับเขา ทำให้เสร็จสับพิธี นั่นจะทำให้อานิสงส์ผลบุญของเรานั้นได้เยอะ และอย่าลืมอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย ให้เขาได้รับบุญ ให้เขาได้อนุโมทนาบุญกับเราไปด้วย หรือถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเราเห็นเขาบวช ถ้าเรามีโอกาสที่จะช่วยเป็นเงินก็ช่วยไป แต่อานิสงส์ผลบุญก็ยังจะไม่เท่ากับที่เรานั้นได้ไปช่วยงานเขานะคะ ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดนี่สำคัญค่ะ ข้อเจ็ดคือการหล่อพระประธานแทนตัวเรา อันนี้ก็ต้องมีเงินเยอะหน่อย ต้องมีเงินมากหน่อย การหล่อพระประธานแทนตัว พระประธานต้องตัวใหญ่กว่าเรา จะเป็นพระประธาน เป็นพระที่นั่งหรือยืนก็ได้ แล้วให้ช่างเขาเจียสลักชื่อของเราด้านหลัง ให้ถวายวัดจนจน วัดต้องจนด้วยนะคะ ต้องเลือกวัด ต้องเลือกวัดที่เขาขาดแคลนที่เขาจนจน อย่าไปถวายสุ่มสี่สุ่มห้า โดยที่ไม่เลือกวัด ต้องดูก่อน หาวัดก่อน หาวัดที่เขาขาดแคลน เราจะไปถวายวางไว้ที่ประดิษฐานที่ศาลาก็ได้ ในโบสถ์ในตรงไหนก็ได้ พระที่เขาขาด วัดที่เขาขาดแคลนจริงๆ แล้วเราจะได้บุญมาก และเจ้ากรรมนายเวรเขาจะชอบ อย่างนั้นเขาจะชอบ เพราะเขาจะได้อานิสงส์ผลบุญมากด้วย เมื่อเราไปถวายเราก็อุทิศให้เขา ให้เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นด้วย ในขณะที่เราถวาย ถวายเสร็จเราก็กรวดน้ำตามหลัง แต่ขณะที่เราถวายทำการถวาย เราต้องส่งกระแสจิตอุทิศให้เขาเลย เขาก็จะได้รับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากบุญจากอานิสงส์ที่เราได้ทำ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณยังไม่ดีขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าคุณถวายให้วัดที่ไม่จนจริง คุณต้องดูด้วยว่าวัดนั้นเป็นวัดที่ขาดแคลน จึงจะได้อานิสงส์ผลบุญเยอะ ข้อแปด ซ่อมเจดีย์ทองคำ ซ่อมพระประธานในโบสถ์ ซึ่งถ้าเรามีแรงเราก็เอาแรงไปช่วย แต่ถ้าเรามีเงินเยอะทำไปเลยค่ะ ตัวนี้จะช่วยให้เรานั้นตัดเวรตัดกรรมได้เร็วมาก เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาจะได้อานิสงส์ผลบุญจากเราเยอะ และสำคัญเราจะต้องอุทิศบุญให้เขาด้วย มีที่ไหนมีโอกาสก็ไปค่ะ ทำได้ให้ทำ ข้อเก้าค่ะ การสร้างพระพุทธรูปทองคำและเจดีย์ทองคำ นี่จะได้อานิสงส์ผลบุญมากๆเลย ถ้าเรามีเงิน ถ้าเรามีทรัพย์พร้อม มีโอกาสก็ทำนะคะ เป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิต เป็นสิริมงคลต่อชีวิต เป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์มาก เป็นการที่เรานั้นจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เขาจองเวรจองกรรมเรามาเนิ่นนาน เจ็บป่วยก็จะหาย ใครที่เจ็บป่วยเรื้อรังมานานๆ มาทำบุญแบบนี้ เจ้ากรรมนายเวรเขาจะได้ปล่อย เขาจะได้เลิกจองเวรจองกรรมเราสักที นี่เป็นการทำบุญที่เราจะต้องมีจิตที่ตั้งใจจริง และข้อสิบ ข้อสุดท้าย คือ ข้อสิบเอ็ด คือ คุณจะต้องสำนึกผิดอย่างแท้จริง ข้อนี้สำคัญมากค่ะ คุณจะต้องสำนึกผิดอย่างแท้จริง ทำด้วยใจที่สำนึกผิดอย่างแท้จริง อ้อนวอนเขาด้วยจิตที่สำนึกอย่างแท้จริง เขาถึงจะอโหสิกรรมให้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ถ้าหากว่าพูดขออโหสิกรรมตามโพย ทำไปตามที่พระบอก แต่จิตไม่สำนึก ทำไปเพราะว่าเอออยากจะให้ตัวเองร่ำรวย อยากให้ชีวิตดีขึ้น แต่จิตจริงๆไม่ได้สำนึกเลยอ่ะ คุณก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น อาจจะมีดีบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ผลสักทีเดียว แล้วสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนรู้ก็คือ คุณอย่าท้อในการทำบุญ อย่าท้อในการที่จะลดเวรลดกรรม การอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนั้นต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะพอใจ ทำไปเรื่อยๆกว่าที่กรรมหนักจะเบาบางลง บนไปเรื่อยๆอธิษฐานไปเรื่อยๆทำแล้วก็อธิษฐานจิตไปเรื่อยๆทุกครั้งทุกครั้งที่เราทำอธิษฐานจิตขอให้เขาอโหสิกรรมให้เราทำไปเรื่อยๆ และอย่าลืมอุทิศให้กับ เทวดาประจำตัวเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ บรรพบุรุษของเราวิญญาณทั้งหลายที่เขา เป็นวิญญาณเป็นสัมภเวสีไม่มีใครที่จะทำบุญให้ก็อุทิศให้เขาไปด้วย เขาก็จะมา มีจิตใจที่ดีงามกับเรารู้สึกดีกับเราคอยดูแลปกปักรักษาเรา ชีวิตเราก็จะดีขึ้นด้วย บางทีกรรมของเรามันหนักมันหนา มันก็จะต้องใช้ระยะเวลามันก็จะต้องทำบ่อยๆอย่าไปคิดว่าทำครั้งเดียวแล้วชีวิตจะดีขึ้น มีอยู่บางคนเป็นคนที่แอดรักนะคะแอดก็บอกนะคะว่า ทำแท้ง เขาทำแท้งแอดก็บอกว่าไปทำบุญมั่งนะทำนู่นทำนี่มั่งนะ สวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาบ้างนะ เขาบอกว่าเขาก็เคยทำไปแล้วไงไปถวายพระเขาก็เคยไปถวายแล้วไง จะทำอะไรนักหนา ฉันต้องทำมาหากิน ซึ่งมัน มันเป็น มันเป็นความคิดของคนที่ไม่เข้าใจหลักการ เขาไม่เข้าใจว่าเวรกรรมนั้นมันไม่ใช่ว่า เราทำกับเขาสาหัสสากรรจ์ถึงขั้นเอาชีวิตเขาเราไปทำแค่นั้นน่ะ คิดเหรอว่าเขาจะอโหสิกรรมให้ชีวิตก็เลยไม่ดีขึ้นสักทีหนักเหนื่อยทำงานขยันมาก แต่ชีวิตก็ไม่ดีขึ้น มันก็เหมือนกับเขามาปิดบังมาบังตาบังใจทำให้ไม่เปิดตาไม่เปิดใจ ไม่คิดที่จะ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เรื่องนี้นะคะมัน มันเป็นปัจจัตตังนะคะ มันรู้ได้เฉพาะตน บางทีแอดก็ต้องยอมรับว่าเราพยายามที่จะให้เขาได้รับรู้ให้เขาได้ได้พ้นทุกข์บอกเขากลับกลายเป็นว่าเขาโกรธเรานี่ก็มี เราจะต้อง คือจะต้องระวังด้วยค่ะ เรื่องนี้จะต้องระวังด้วยแอดเจอมากับตัวเองด้วยความที่ปรารถนาดีกับเขาแต่เขาไม่เปิดใจ ฟังแล้วโกรธเราด้วย เพราะฉะนั้นแอดมาได้คิดอย่างหนึ่งว่า มนุษย์น่ะ บางทีกรรมของเขาอ่ะเจ้ากรรมนายเวรเขายังไม่เปิดหูเปิดตาเขายังจองเวรจองกรรมอยู่ ถึงเราจะไปบอกเขาแค่ไหนเขาก็ไม่รับฟัง ชีวิตก็เลยไม่ดีขึ้นเรื่องนี้บางทีเราก็ต้องถอยนะคะเราต้องยอมรับ ถึงเราจะ ปรารถนาดีกับเขาแค่ไหนไม่ว่าเขาจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลาน เราบอกเขาได้แต่เขาจะรับฟังหรือเปล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่าไปจู้จี้กับเขามากจนเขาโกรธเรานะคะ แอดนี่เจอมาแล้ว ความปรารถนาดี ไปบอกเขา หากเขารับฟังมันก็ดีกับตัวเขา แล้วก็ดีกับตัวเราด้วย เราก็ได้บุญ เรามีหน้าที่แค่ว่า บอกให้เขารู้ แค่ แค่บอกให้เขารู้ อย่าไปจู้จี้ อย่าไปย้ำมาก อย่าไปตอกย้ำ ถ้าเขาจะเปิดใจ เขาเปิดใจเองค่ะ ถ้าเขาไม่เปิดใจนะ พูดยังไงเขาก็ไม่เปิดใจค่ะ เพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ให้เขาเปิดใจค่ะ เรื่องนี้แอดเจอมากับตัวเอง จึงมาแชร์ให้กัลยาณมิตรทุกท่านได้รับรู้ และเรื่องที่เรามารู้จักกัน ท่านได้มาเป็นกัลยาณมิตรในช่องมิ่งขวัญชาแนลก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เป็นเรื่องที่สวรรค์ได้จัดสรรมาแล้ว เมื่อคุณเปิดใจ คุณก็ได้มารู้จัก คุณก็ได้มารับฟังแนวทางวิถีทางที่จะพ้นทุกข์ แนวทางวิถีทางที่จะทำอย่างไรให้เจ้ากรรมนายเวรเขาได้อโหสิกรรม ชีวิตก็จะได้ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นเป็นเพราะว่าถึงเวลาของคุณ คุณจึงได้มารับฟังคลิปนี้ นี่เป็นโอกาส นี่เป็นโอกาสที่ดี เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะจัดสรรให้ลงตัว ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขอยินดีกับทุกท่านที่วันนี้ท่านได้มาเจอคลิปนี้นะคะ กัลยาณมิตรทุกท่าน ไม่ว่าเรื่องใดที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ขอให้คุณรู้ว่าเกิดจากผลการกระทำของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าชะตาชีวิตกำหนดมา ชะตาชีวิตก็คือผลการกระทำในอดีตชาติของเรา และอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะต้องใช้ชีวิตบันดาลให้เราทุกข์หรือสุข ก็คือผลของการกระทำของเราในปัจจุบัน ชะตาชีวิตกำหนดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นชะตาชีวิตกับผลการกระทำของเราในปัจจุบัน รวมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือผลจากการกระทำของเราทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอดีตชาติและเป็นปัจจุบันชาตินั่นเอง ถ้าอยากให้อนาคตดีวันนี้ก็ต้องทำดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปรารถนาจะให้ทุกท่านพ้นทุกข์และมีความสุข ผู้ใดที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องมายาวีพลังชีวิตนะคะ กรุณากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆมานำเสนอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ผู้อื่นได้รับรู้เขาจะได้มีวิธีการบริหารจัดการชีวิตให้ดีขึ้น เมื่อเรารู้แล้วก็แบ่งปันผู้อื่นเป็นวิทยาทานค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ